มากมายเลยแหละครับ รวมถึงช่วงที่มีสาระอย่างช่วงสรรหามาฝากในทุกวันอังคารอย่างนี้ด้วยเช่นกันครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับ เราก็มีเรื่องของบทเพลงพิเศษเนื่องในปีมหามงคลปีนี้ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาครับสำหรับเพลงแม่ของคนไทย ที่มิวสิกวิดีโอของเพลงนี้ก็ได้เริ่มเผยแพร่ออกอากาศเป็นครั้งแรกกันไปเมื่อวานนี้แล้วล่ะครับ
ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน
ไพเราะและเปี่ยมความหมาย ถ่ายทอดถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับบทเพลงพิเศษแม่ของคนไทย ที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในปีนี้ โดยได้ศิลปินคุณภาพชื่อดังกว่า ยี่สิบ ชีวิตร่วมถ่ายทอด ซึ่งในงานแถลงข่าวบทเพลงแม่ของคนไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ ก็มีตัวแทนศิลปินอย่างสาวนัทมีเรีย และหนุ่มรุจเดอะสตาร์ไปร่วมพูดคุยถึงความประทับใจ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงเสียสละทุ่มเทพระวรกาย เหน็ดเหนื่อยเพื่อคนไทยมามากมาย พร้อมเชิญชวนให้คนไทยร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดีถวายแด่พระองค์ท่าน เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคลนี้ด้วยค่ะ
เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นพระราชกรณียกิจของท่านรวมทั้งความรู้สึกของพวกเราว่าทั้งพระทั้งสองพระองค์ท่านเนี่ยดูแลแล้วก็รักประชาชนของท่านขนาดไหน
นอกจากนั้นในงานแถลงข่าวก็ยังมีการบันทึกเทปบทเพลงแม่ของแผ่นดินอีกครั้ง โดยมีศิลปินนักร้องคนบันเทิง และตัวแทนจากสี่เหล่าทัพ แสดงความจงรักภักดีถวายแด่แม่ของแผ่นดินผ่านเสียงเพลงด้วยค่ะ ซึ่งบทเพลงและมิวสิกวิดีโอนี้ก็ได้เริ่มเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแรกค่ะ